จ่ายผ่านเคาน์เตอร์ของโลตัสกันนะคะ อันดับแรกเราก็กดเข้าที่แอปนะคะ กดเข้าที่แอปของ moomall รอระบบดาวน์โหลดแป๊บหนึ่ง ก็วิ่งมาหน้าหลักสินค้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้าครั้งแรก น้องๆหลานๆอย่าลืมนะคะ กดสมัครเพจเซอร์ก่อน นะคะ กดที่คำว่าสมัครเพจเซอร์ มันก็จะวิ่งมาที่หน้ารูปโปรไฟล์ของโค้ดของฉันนะคะ มาตรงนี้เราก็กดกลับที่หน้าหลักสินค้าตามเดิมนะคะ แล้วก็เลื่อนหาดูสินค้าที่เราต้องการสั่งซื้อ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะหาสินค้าที่เราต้องการ วันนี้จะมาตามรายการให้เพื่อนๆดูกัน สัญญาณมันดาวน์โหลดช้านะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง กลับไปดูที่หมวดหมู่ ไปดูที่หมวดหมู่สินค้า ดูในหมวดหมู่ของยาสีฟันนะคะ ควันขาวสดใสไร้กลิ่นปาก หนึ่งจุดแปด เอ็ม พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนสซี เอ็ม พี ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็ ทดลองซื้อยาสีฟันนะคะ กดที่รูปสินค้า แล้วก็กดคำสั่งซื้อ สั่งซื้อทันที แล้วก็ดูรายละเอียด ค่าสินค้า เอ็ม พี ขนาดหนึ่งร้อยคูณสองหลอดนะคะจำนวนหนึ่งชุด กดยืนยัน แล้ววิ่งมาหน้านี้ อันดับแรก สำหรับคนที่เข้าสั่งซื้อครั้งแรก ก็กรอกชื่อที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเรานะคะ พร้อมด้วยหมายเลขโทรศัพท์ และก็กรอกครั้งที่สองคือที่อยู่จัดส่งที่เราจะส่งสินค้า ไปถึงนะคะ และก็ตั้งค่าเป็นที่อยู่จัดส่ง และเราก็กดคำสั่งซื้อ เมื่อเรากดคำสั่งซื้อตรงนี้ระบบจะบอกให้เรากรอกรหัสคำเชิญ ตรงนี้ให้เรากรอกรหัสของผู้แนะนำของเรานะคะ ใครที่ได้รับลิงก์จากเพื่อนๆก็ให้ดูนะคะว่าลิงก์ที่เขาส่งมาให้เรา เลขห้าหลักนั้น ที่อยู่สุดท้ายของลิงก์มันเป็น รหัสอะไร อย่างของปินก็ ยู เอ็น ศูนย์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 เจ็ด นะคะ ศูนย์สี่ตัวแล้วก็เจ็ดหนึ่งตัว ขึ้นต้นด้วย ยู เอ็น นะคะ ใส่ภาษาอังกฤษด้วยคำว่า ยู เอ็น เมื่อเรากรอกรหัสคำเชิญของผู้แนะนำเราเสร็จแล้วเราก็กดตามรายการสั่งซื้อต่อไปนะคะ อ่า อันนี้ก็ ก็ถามว่าใช้ เอ็ม พี เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า ศูนย์ เอ็ม พี แล้วก็กดคำสั่งซื้อนะคะ เมื่อเรากดยืนยันเราก็กดคำสั่งซื้อ แต่ก็เมื่อกดสั่งซื้อมาแล้วตรงนี้เราก็ กดคำว่าเคาน์เตอร์นะคะ ถ้าเราจ่ายผ่านโลตัสบิ๊กซีตรงนี้ให้เรากดที่เคาน์เตอร์ กดรูปเคาน์เตอร์แล้วก็ก็บอกว่าโปรดเลือกตัวแทน เราก็กดโปรดเลือกตัวแทนก่อนนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าโลตัส แล้วก็อันดับที่สองก็ ชื่อผู้ชำระเงินนะคะ ก็ใส่ชื่อของเรานะคะตรงนี้ ใส่ชื่อของเรา แต่ก็ก็บอกว่าใส่อีเมลนะคะ อันดับที่สามใส่อีเมล G M R I T C O M Gmail เมื่อกรอก Gmail เสร็จก็กรอกชื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ เราใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ผูกไว้กับ แอป MoMo นะคะตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ทำการโอนเงินจ่ายผ่านธนาคารตรงนั้นเพื่อนๆจะต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกไว้กับธนาคารนะคะ แต่ในกรณีที่เราจ่ายผ่านเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็ใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับ แอป ของ MoMo นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง อ่าเมื่อเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราทำการเข้าระบบ ของแอป MoMo เสร็จเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะคะ กดดำเนินการต่อ ก็จะวิ่งมาหน้านี้หนึ่ง สอง สาม Service และก็จะขึ้น ตัว คิว อาร์ Code นะคะ ตัวบาร์โค้ด ตรงนี้ให้เรา capture หน้าจอไว้เพื่อเอาไป ยืนยันกับ เคาน์เตอร์ของโลตัสนะคะ เพื่อให้พนักงานทำการ ยิงบาร์โค้ดให้เรานะคะ capture หน้าจอไว้ตรงนี้ อ่า cap เสร็จแล้ว แล้วก็กดดำเนินการต่อ กดอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีครั้งแรกพนักงานก็จะ ไม่มีรายละเอียดเท่าที่ควรมันก็เลยยิงบาร์โค้ดไม่ได้เราก็เลย capture ในการดูข้อมูลรายละเอียดนะคะ มันจะแจ้ง ก็ความจากร้านค้า หมายเลขติดต่อนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ วิธีชำระเงินสำหรับบริการหนึ่งสองสามเซอร์วิสนะคะ เนี่ยหน้านี้เดี๋ยวเราเอาไปยื่นที่โลตัสกันนะคะ เพื่อให้นัก พนักงาน ยิงบาร์โค้ดให้ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะคะนำสำเนาคือบัตรประชาชนของตัวเองติดตัวไปด้วย เพื่อการยืนยันนะคะ เพราะว่าพนักงานก็จะใส่ หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้ที่จ่ายเงินนะคะ จะให้ญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆเอาไปจ่ายให้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่สะดวกเอง ให้เขาเอาบัตรบัตรประชาชนของเราไปหรือว่า ใช้บัตรประชาชนของเขาก็ได้นะคะ ขอให้มีบัตรประชาชนอย่างเดียวก็พอนะคะ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนตรงนี้เราก็จะ ทำการจ่ายไม่ได้นะคะ เพราะพนักงานก็จะขอหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเพื่อกรอกข้อมูลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พบกันอีก ครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทำการจ่ายค่าสินค้าที่โลตัสเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาทำการยืนยัน เอ็น พี กันนะคะ สวัสดีค่ะ